สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วกับณัฐฐาพาไปดู <laughs> มีคนไม่ยอมเข้ากล้องด้วยงอแง เจนอีกแล้ว วันนี้เราก็อยู่ที่บ้าน เราจะทำอะไรกัน เจนบอกทุกคนหน่อย เราจะทำอะไรกัน
เราจะทำปลาเผา
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード。
ทำปลาเผา มีคนเอาปลามานั่นก็คือเจน <laughs> หิ้วปลามาจากบ้านด้วย <laughs> โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปตัดผักกันก่อน อ่ะ เดี๋ยวเราไปตัดผักกัน ไปตัดผัก เจนข้ามมาได้ไหม คือว่าจริงๆ ตอนแรกว่าจะตัดไปแค่พอกิน แต่ทีเนี้ย มันด้วยความที่ว่าฝนตกแล้วผักจะเสียหาย แล้วตอนนี้ก็คือเหมือนฝนจะตกด้วย เราต้องเก็บให้ อันไหนเก็บได้ก็คือเก็บไว้ให้หมดเลย อ่ะ ทุกคน อันนี้ก็คือสลัดคอส เป็นเลดคอส ก็จะต้นประมาณนี้ <laughs> อันนี้ก็คือใหญ่อยู่นะ ต้นใหญ่อยู่นะ ก็คือเสียหายไปเยอะมาก โดนฝนทำพิษ เน่าหมดเลย เนี่ย โดนฝนทั้งนั้นเลย เสียดายมากเลย ได้ไม่กี่ใบเองอะ <laughs> ต้องเก็บแล้ว
นี่นะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูเจนตัดผักให้
เอาไปเอาไป ตัดหมดเลยบ่
ตัดต้นใหญ่ๆ
นี่
เหมือนกะหล่ำเลย แต่มันคือสลัดแก้วนะทุกคน
อันนี้ต้นนี้คือใหญ่มากเลย ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวขอไปเก็บผักก่อน แล้วเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีตอนเผาปลากันเลย ไป เอาไส้ปลาออกถ่ายแล้วใช่ไหม
อือฮึ
เอาไส้ปลาออก ไม่เคยทำเลยครั้งแรก มันก็จะทุลักทุเลหน่อย ได้เวลาเอาน้องไปอาบเกลือ แล้วเราก็จะไปขึ้นเตา มา มันก็จะมืดๆหน่อยนะทุกคน เอาเกลือทานะทุกคนทาไปให้ทั่ว ให้ทั่วน้องเลย เฮ้ย เราลืมเอาตะไคร้มายัด แต่เรามีใบมะกรูดเราใช้ใบมะกรูดพอค่ะ หาตรงไหนก็ยัดเข้าไปตรงนั้น เขาเรียกว่ายัดไส้หรือเปล่า <laughs> ยัดไส้หรือเปล่าเนี่ย อันนี้คือใบมะกรูดนะทุกคน จริงๆก็ถ้ามีตะไคร้ด้วยก็จะดีมาก ตะไคร้ใบมะกรูด อ่ะ เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็จะเอาน้องไป ทำการ วางบนเตาเลยค่ะ
ก็แล้วแต่ เอานี่ก็ได้
แมวก็รอขโมยด้วย ฝากปลาย่างไว้กับแมว เดี๋ยวให้เจนนั่งเฝ้า เดี๋ยวให้เจนนั่งเฝ้าแล้วกันนะเจนนะ จะร้อนไหมล่ะเจน เป็นไงบ้าง สุกยัง
ยังเลยค่ะ แต่น้องนี่น่าจะสุกแล้วนะคะ น้อง
อ้าปากหวอเชียว
น้องนี่โดนไฟ เยอะกว่าเพื่อนค่ะ
ครัวรอดไม่รอด เราใช้ชื่อคิดว่าอะไรดี
ปลา ปลาแล้วแต่นะ
ไม่ใช่ ไม่เอา ใช้ชีวิตรอดกลางทุ่งนา เอาชีวิตรอดกลางทุ่งนา แล้วเราจะรอดไหมเนี่ย
รอดรอด
เราต้องรอดนะ ทุลักทุเลก็คือปลา4ตัวเสร็จแล้ว
เดี๋ยวเราจะทอดลูกชิ้นกันต่อนะทุกคน เป็นไงบ้างร้อนไหม
หนาวค่ะ
อ้าว <laughs> ลมเริ่มมาแล้วนะทุกคนตอนนี้ เอาตัวรอดกลางทุ่งนานะทุกคน มาดูว่าเราจะเอาชีวิตรอดจาก ทุ่งนาไปได้ยังไง กระทะเริ่มร้อนละ เดี๋ยวเราก็จะพาเจนกินข้าวกลางทุ่งนานะทุกคน เอาชีวิตรอดกลางทุ่งนา ดูซิว่าจะเป็นยังไง ดูซิว่าจะเป็นยังไง แต่ว่าแบบยกนิ้วโป้งไว้นะ เดี๋ยวเราจะทอดลูกชิ้น ให้เจนกิน เยอะมาก กินหมดไหม มีผักด้วยนะ
หมดคำ
ผักอีกประมาณกะละมังหนึ่ง
เฮ้
เฮ้ย
ย
<laughs> เริ่มมีเสียง เริ่มมีเสียง
จองอันนี้นะ
<laughs> น้อย หนึ่งเดียว
ใส่เลย
ความหิวนี่ ควันขึ้นเต็ม
<laughs> กล้องกล้อง
สโมก เอาเลยนะ
อือฮึ
คลิปหน้าเราไปเอาชีวิตรอดกันในป่าไหม ป่าแบบป่าดงดิบอะไรเงี้ย นี่นะทุกคน
เชื่อนัด
หนึ่งเดียว <laughs> ลูกแรก หนึ่งเดียว
หนึ่งเดียว
หนึ่งเดียวตอนนี้ ร้อนก็ร้อน หิวก็หิว
ให้กิน
<laughs> เอาเร็วเร็ว เรียบร้อยเป็นไง
โอ้ย
อร่อย <laughs> โอ้โห ควัน โอ้โห สโมก โอ้โห สุดยอดมาก ถือจานรอ
หิวมากเลยทุกคน
<laughs> หิวใช่ไหม
หิว
เร่งอยู่นะ ใจเย็นๆ เจนชิมดิ ปลาฝีมือตัวเอง เลี้ยงเอง เลี้ยงเองเผาเอง ชิมดิเป็นไงบ้าง น้ำจิ้มสูตรเด็ด สูตรพิเศษ เอาตัวนี้นะ
นี่
เดี๋ยวนะ
เลย น้ำจิ้มฝีมือแม่ <laughs>
อือหือ อร่อยค่ะ
ผักไหม <laughs> ผักก็คือแบบ <laughs> เลือกไม่ถูก
ผักเยอะมาก
ตั้งข่าว
มีหลายชนิดมาก ปลูกเองด้วย จากที่ทุกคนเห็นไป งาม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 
อร่อย
กินเป็นเต่าเลย
อร่อย
<laughs> การันตีแล้วนะทุกคนว่าแบบอร่อยผ่านเราเอาชีวิตรอดกันกลางทุ่งนาได้ใช่ไหมเจน เป็นไงบ้าง
ใช่ อร่อยค่ะ อร่อย อร่อย
<laughs> โอเค ทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เราก็จบกันแค่นี้สำหรับใครนะคะ ที่อยากจะเอาชีวิตรอดกลางทุ่งนาก็อย่าลืมเตรียมปลาเตรียมจานเตรียมอะไรดีๆนะทุกคนไปค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย